ครับผม วันนี้มารีวิวขนุนพันทองคีรีนะครับนี่ฮะ ลูกนี้น้ำหนักประมาณ ยี่สิบสามโลนะครับแบบไม่สมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์ เราได้มีโอกาสมารีวิวขนุนชื่อดังนะครับของตำบลอ่าวน้อยนะครับส่วนพันทองคีรีนะเป็นขนุนที่เป็นของตำบลอ่าวน้อยจดลิขสิทธิ์โดยสวนทองคีรีนะเขาชื่อพันทองคีรีครับเราจะมารีวิวยี่สิบสามดูเนื้อ เนี่ยเห็นรูปไหมครับ เราจะผ่าแล้วทุกคน แต่มารีวิวให้ดูคนทุกคนดูครับ นี่ครับ โอ้ขนุนลูกใหญ่ผ่า โอ้โหไม่ตรงครับ เบี้ยว หยุดหยุด นี่ ที่ถ่ายอย่างเงี้ยคือว่าเราการไม่ให้เนื้อมันเสียนะ ถ้าเราผ่าแบบนั่นเลยมันจะเสีย มาลองกันครับว่ามันจะได้ไหม ดูครับ เสียสุดท้ายก็เสียเนื้อจนได้ครับ ขนุนพันทองคีรี อืมหวานโป อืมอืม นี่ไม่จัดเท่าไหร่เนาะ อืมดูยวงครับ เห็นไหมครับอืม สีเหลือง เหลืองเข้ม นะครับ หวานอืม เป็นขนุนพันธุ์ของ ตำบลอ่าวน้อยนะ ชื่อว่าพันทองคีรีนะสวนทองคีรีครับผมมารีวิวให้ทุกคนดูเผื่อทุกคนไม่เคย เคยเห็น อาจเคยเห็นอาจแต่เจ้าของสวน เนี่ย ยวงใหญ่ ยวงเป็นขีดนะครับผม ดูสีสัน เดี๋ยวแกะทุกคนดูก่อนจะดูรีวิวเนื้อดู เอาดู ใหญ่จริงนะเนี่ยครับ แล้วหวานด้วย ความจริงพวกมาเลนี่มันจะใหญ่ แต่เจอ นี่ไง ดูให้ทุกคนดู นี่ ช้ำๆเลย เนื้อเล็กด้วยฮะฮะ เนื้อเล็กไม่ใช่เนื้อเล็กเมล็ดเม็ดเมล็ดเล็กนี่ นี่ เม็ดเล็กดู โอเคครับมา รีวิว รีวิวขนุนทองคีรีครับผม ของดีตำบลอ่าวน้อยครับสวนทองคีรีครับมารีวิวโอเคครับผ่านครับผ่านใช้ได้ครับขนุนมีคุณภาพเนื้อหนา โยงใหญ่สมคำล่ำลือครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ